สวัสดีครับ เจอกันอีกรอบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วหนอ <laughs> จำไม่ได้นะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้วันหยุดพักผ่อนนะครับ ก่อนที่จะถึงช่วงของการเข้าสู่เทศกาลจูซอกเดย์นะครับ นั่นก็คือเดือนหน้านั่นเองเดือนเก้านะฮะ อ่า แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งวันอีกหนึ่งช่วงของวันหยุดของผมนะฮะ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้น รับรองว่า น่าจะ ถูกอกถูกใจหลายๆคนในช่วงของฤดูกาลนี้นะครับ ฝนก็ตกอากาศก็ร้อนนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นไฮซีซั่นด้วย หลายที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็เต็มไปด้วย ผู้คนนะครับ ไปท่องเที่ยวไม่ว่าจะไปเล่นน้ำ ไปเล่นอะไรกันต่างๆ นานานะครับ ในช่วงของวันหยุดซัมเมอร์นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ ในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงนะฮะ และจะเข้าสู่หนาว เดี๋ยวจะไปที่ไหนนั้น พาไปดูกัน แต่ก็จะเกริ่นไว้ก่อนเลยว่า อ่า เป็นโรงแรมที่หนึ่งที่สวยมากอยู่แถวเชชอนนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย โรงแรมเนี้ย สถานที่ที่เราจะไปเนี่ย มันเป็นเหมือนกับว่าสปานะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ มีที่ ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ในบริเวณของจังหวัดเชชอนนะครับ เดี๋ยวไงพาไปดูกัน เพราะว่าวันนี้จะไปที่บ้านแม่ก่อนนะครับ จะไปไว้ที่บ้านแม่ แล้วก็จะไปเอารองเท้าเล่นน้ำแล้วก็ชุดเล่นน้ำของเจ้าตัวเล็กนะครับ แล้วเราก็จะ อยู่บ้านแม่ก่อนหนึ่งคืน นะครับ อาจจะพาเด็กๆไปเล่นของเล่นอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้จะ เดินทางไปกัน ที่นั่นมีอะไรน่าชม เดี๋ยวมาฝากกันครับ นะครับหลังจากหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับที่อยู่ชุงจูนะครับแล้วก็พักผ่อนกันไป หารับประทานร้านอาหารไทยกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกเดินทางกันไปสู่ที่ไหนอ๋อดิ อูดีออดีกา지금
제천. 제천 리솜.
เราจะไปเชชอนนะครับเราจะไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนมไม่ใช่นะไม่ใช่ เดี๋ยวพาไปดูที่นี่ครับเขาบอกว่า หลายคนที่ คอมเมนต์ทวิตเตอร์นะครับบอกที่นี่เนี่ย เป็นที่สปาแล้วก็มีสระว่ายน้ำที่อยู่บนเชิงเขา ที่มีความสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า จะเป็นจริงอย่างที่หลายๆคนได้กล่าวไว้ในบล็อกเกอร์หรือเปล่าในบล็อกหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ต้องไปดูกันว่าจริงแท้แค่ไหนสวยยังไงแบบไหนอะไรยังไง บรรยากาศจะดีแค่ไหน ต้องไปดูนะครับแต่ก่อนอื่น ขอเดินทางกันก่อนไปเดินทางกันไปเลยครับ เส้นทางการ ขึ้นนะครับตอนนี้เหลือ หนึ่งกิโลครึ่ง ก็จะเป็นขึ้นเขาแล้วนะครับ ตรงที่เราจะไปเนี่ย มันเป็นแหล่งเหมือนกับว่าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับเราต้องขึ้นเขาไปอีกเนี่ยเนี่ยอยู่ด้านนี้อาจจะมีวิวให้ดูนิดๆหน่อยๆนี
포레스트 리솜? 응, 헤븐아이 힐링 스파.
่ เนี่ย ที่เนี่ย เขาบอกว่าเป็นที่ที่ขึ้นชื่อมากในในเชชอนนะฮะ แต่เราต้องขึ้นเขาไปโอเคเดี๋ยวผมขอขับรถขึ้นเขานิดนึงครับเพราะเป็นเนินขึ้นเขา Forest Resom ตอนนี้เรามาถึง Forest Resom แล้ว ตอนนี้เรามาถึง เรามาถึงที่นี่แล้ว โอ้โห ผมไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ย อันนี้ Have Nine Welcome and Spa นะครับ ตัวนี้เป็นสปา ให้ดูสภาพก่อน ให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะ เนี่ยมันจะเป็นโรงแรมมีทั้งโรงแรมรีสอร์ทนะครับ โอ้โห สวยงามอะก็มีหลายโซนนะ มันมีหลายโซนนะ แต่ว่าเราเนี่ยเข้ามาตรงโซนสปา เขาเรียกว่าตรงเว็บเก้า เว็บเก้าตรงสปาพอดี อันนี้เป็น อันนี้เป็นห้องอาหาร ห้องน้ำ ห้องอาหารมีไวน์นะครับ นี่มีนี่เป็นแอคอาร์ตนะครับ ถ่ายรูป นี่เป็นร้านอาหารปะ น่าจะยังไม่เปิด นี่เป็นตอนเย็น ตรงนี้เป็นที่นวด เก้าอี้นวด เก้าอี้นวดไฟฟ้านะครับ แม่ สองพันวอน สิบห้านาที นึกว่าบริการฟรี ยังจะคิดตังค์ ยังมีอีกหลายจุดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปมีหลายจุดที่ น่าสนใจ แต่ตอนนี้ขอเช็คอินแป๊บนึงครับเพราะมาถึงแล้ว ก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้ก่อน นะฮะ พวกเราจะพากันมาเช็คอินตรงนี้ก่อน มาถึง มาถึงกันแล้ว อืมก็ มาทั้งครอบครัว มาทั้งครอบครัวนะครับ <laughs> คือก่อนจะเข้าไปนะครับ เราต้องมาเช็คอินที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นจุดเช็คอินนะครับ ของที่รีซูมนะฮะเมื่อเช็คอินครับแล้วก็ ด้านในเนี่ย ก็จะมีทั้งร้านขายของพวกนี้นะครับ ก็ หลังจากที่เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น อ่า แบ่งแยกนะ ผู้หญิงผู้ชายฮะ นี่ฮะข้างในก็จะมีล็อกเกอร์อีกต่างหาก ของเราล็อกเกอร์ มาที่นี่นะครับ มีหลายจุดเลยที่จะ ให้เลือกเล่นตามสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดพักน้ำจุดเล่นน้ำข้างหลังผมเนี่ย จะเป็นจุด ที่เด็กๆเขาเล่นกันได้นะครับ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ ส่วนข้างนอกก็จะมีโซนอีกหลายโซนนะครับ มีโซนของผู้ใหญ่มีโซน แบบ โต๊ะกินข้าวในน้ำนะฮะ ก็คือกลางน้ำสามารถนั่งกินข้าวกันได้ แล้วก็มี โซนสปาด้านนอก ซึ่งสัมผัสกับธรรมชาติจริงๆก็มีนะฮะโอ้โหที่นี่ ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครมานี่ คุ้มสุดๆแน่นอนนะครับ ในเรื่องของความ คุ้มค่าที่จะมาเที่ยวแล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติพร้อมกับ การเล่นน้ำแล้วก็สปานะครับ เพราะว่า ในส่วนของน้ำเนี่ย มีหลายโซนมาก ไม่ว่าคุณจะเล่นโซนไหนได้หมดเดินไปไหน คุณจะเจอโซนน้ำทั้งหมด คุณจะสปาโซนไหน คุณไปได้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญนะละลานตามาก <laughs> โอ้โหพระเจ้าจอร์จ <laughs> นะฮะสำหรับขาเหินไม่ใช่นะ ถ้าใครที่ชื่นชอบนะก็สามารถมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ที่อยู่นะครับ ใต้ลิงก์นะใต้ใต้ใต้คลิปนี้ ให้เอาไว้กันแล้วกันเนาะเผื่อใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศ อ่าสปาธรรมชาตินะครับ ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะเป็นจุดจุดหนึ่งที่สมบูรณ์แบบที่ผมเคยเห็นมาเนาะ อาจจะมีดีกว่านี้แน่นอนนะแต่ผมยังไม่เคยไป แต่วันนี้เรามาที่เซชอนมามา มาเปิดบรรยากาศเก็บตรงนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ โดยรวมครับ แม้แต่พื้นที่สั่งอาหารนะครับ ก็เป็นน้ำนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นน้ำนะที่ที่จะให้สั่งอาหารได้นะครับก็มี เมนูหลากหลายเมนูให้เลือกนะครับอยากจะกินอะไร ก็สั่งได้ตามสบายนะครับ ใช้กุญแจตัวเดียว ตัวนี้เป็นที่นั่งสำหรับน้ำนะ เป็นที่นั่งสำหรับหลบแดดอากาศร้อนแต่น้ำก็ร้อนเหมือนกันนะไม่ได้เย็นเลย ช่วงเวลา ช่วงเวลาพักเบรก ทานข้าวนิดๆหน่อยๆ พอ พอเป็นพิธี ก็ในละแวกนี้นะพูดถึงว่าสระน้ำก็มีหลายโซนให้เลือกเนาะก็มีโซนด้านนอก โซนด้านนอกช่วงนี้วันนี้จะร้อนหน่อยมีโซนด้านในด้วย แล้วก็มีในสวนอาหารนะครับนี่สวนอาหารก็เป็นสระน้ำนะครับ ข้างในคือสปาอู้มีครบวงจรเลย มีสระน้ำหลากหลายรูปแบบให้เลือกเล่นได้ตามสบายถ้าเดินไปด้านนี้นะถ้าเดินไปด้านนี้ ถ้าเดินไปด้านนี้นะ จะมีแอ่งสปาอีก น่าสนใจที่นี่น่าสนใจ ที่นี่นะที่นี่น่าสนใจ พี่ชายพี่ชายครับพี่ชาย ครอบครัวเดียวกัน นะครับวันนี้มา พี่สาวมากับพี่สาวนะครับหลานสองคน หลานสองคน แล้วก็ไอ้ตัวเล็ก ด้านนี้สปาสวย ผมไม่กล้าไม่กล้าถ่ายเยอะเพราะว่าตามกฎจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายนะผมกลัวกลัวที่แบบว่าถ่ายแล้วคือที่นี่เป็นสระว่ายน้ำไงแล้วเขาใส่ชุด ชุดว่ายน้ำไง ถ้าเผยแพร่ออกไปแล้วโดยที่ถ้าคนนั้นไปเจอในคลิปผมเขา จะอะไรประมาณนี้ได้นะก็เลยไม่ไม่ไม่อยากจะ ขอเก็บเป็นภาพภาพนิ่งเอามาฝากกันกันแล้วกันเนาะคงไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันครับ ที่นี่รับรองสนุก มีทั้งโรงแรมห้องอาหารห้องไวน์ โซนกิจกรรมเยอะ รับรองว่ามาแล้วคุ้มค่าแน่นอน เด็ดๆทั้งนั้น <laughs> อร่อยใจไหมล่ะดูหลานเขินหลานเขิน <laughs> มาจิจิ
맛있어요.
알람, 너 배영해봐. 알람, 배영해봐, 너. 배영이 뭐야? 아, 배영도 몰라. 봐봐.
วันนี้คนเยอะนะครับ จริงๆนี่ผมอยู่ในสระแล้วนะ ไอ้จริง เอาจริงๆนี่ผมอยู่ในสระแล้วนะแต่วันนี้ก็มีหลายคนนะครับที่ เพราะว่ามันหน้าร้อนเนี่ยก็มาเที่ยวกันที่นี่มาเยอะ เพราะว่ามีทั้งรีสอร์ทมีทั้งโรงแรมมีทั้งร้านอาหารนะครับ ไว้คอยบริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาสปาหรือ มาท่องเที่ยวเล่นน้ำที่นี่นะฮะ วันนี้คนเยอะจริงๆจริงๆสระสระมีเยอะนะมีข้างนอกมีข้างใน มีด้านด้านโซนด้านนู้นก็มีนะฮะโซนด้านนู้น โซนด้านนู้นก็มีอีกนะฮะ โซนด้านในนี้ก็มีอีกนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือว่า คน เลือกที่จะเล่นอะไรก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะฮะ บรรยากาศโดยรวมก็โอเคนะที่นี่ไม่ถือว่าน่าเกลียดจนเกินไปนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ใครมีเวลามานะครับอยู่ที่เชชอนนะครับที่นี่ก็ไม่ไกลมาก ถ้าอยากจะมาก็มาลงที่ชุงจูก็ได้นะครับแล้วก็นั่งรถบัสต่อมา ผมไม่แน่ใจว่าที่นี่เขามีรถบริการไหมนะฮะ เพราะ น่าจะเป็นรถส่วนตัวจะสะดวกง่ายกว่า 여기가 아프대. <laughs> Baby shark จืด
하지 말라고!
อ๋อครับ หนึ่งนาทีฮะในการเปิดน้ำนะสปา ไป เราไปต่อ เราไปจุดนี้ครับ นี่น่าเป็นนวดหลังนวดหลังนวดหลัง อ๋อนวดหลังนี่นวดหลังนี่เหรอดีมาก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 อ๋อ ล้างแรง โอ้อันนี้นวดเท้าครับ อันนี้สปาเท้าเลยเนี่ย น้ำแรงโดนจับก็ โดนน้ำด้วยโอ้ โอ้ใส่ชุดว่ายน้ำตรงนี้เลยสวยงามเหลือเกิน สวยงามสวยงาม โอ้อาหารตาละลานตาแล้วกัน โอ้อันนี้อันนี้เป็นนวดนวดเท้านะครับ ตรงนี้เป็นนวดเท้านะ สุดยอดเลยนวดเท้าตรงนี้ โอ้ โดยรวมนะครับนี่ เราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ ได้ถ่ายจากข้างในออกไปข้างนอกนะ ข้างนอกนี่ก็สวนน้ำที่เราไปเล่นงาน ส่วนข้างใน นี่ เอาดีกว่า เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วครับกับภารกิจ หลังจากเล่นเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะก็เข้าไปอาบน้ำนะครับ ไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายได้เพราะว่า ทุกคนถอดหมดเลย ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวแล้วก็จะเดินทางกลับแยกย้ายกันนะครับ ไป วันนี้เหนื่อยสุดๆเลย โอเคครับ แล้วแล้วทริปของวันนี้ก็ จบลงไปอย่างสมบูรณ์แบบครับ เล่นน้ำตั้งแต่เช้ามาถึงเจชอนนะครับ แล้วก็ เล่นน้ำกันจนสนุกสนานมีหลายโซนให้เลือก มีทั้งโซนสปา โซนอบซาวน่า โซนอาบน้ำ โซนว่ายน้ำอุ่นว่ายน้ำเย็น หรือจะเป็นโซนสปาส่วนตัวครอบครัวมีหมดครับที่นี่ รับรองว่าใครมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวที่อยู่ไงผมจะแปะไว้ ข้างล่างคลิปก็แล้วกัน สำหรับวันนี้โอ้โหเหนื่อยครับ ตอนนี้จะหนึ่งทุ่มละเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ โอเค ทริปหน้าเรามีแผนไว้แล้วครับ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าเราลงใต้นะครับ เราลงใต้กันอีกแล้ว จะไปที่ไหนนั้น ผมโพสต์ไว้ใน Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกันไว้หน่อยนะครับ เรามีอะไรดีก็แชร์ๆกันไป แหล่งที่ท่องเที่ยวที่ใครอยากจะไปเที่ยว ใครที่ยังไม่เคยไปอะไรต่างๆนานา เนี่ยนะฮะ เอาว่าคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สลบเหมือนกันไปหมดแล้วข้างหลัง <laughs> บ๊ายบายครับ เจอกัน